ในส่วนของทางโรงเรียนนะคะ การป้องกันก็คือเราจะพยายามทำลูกกรงป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้เขาเข้ามาภายในบริเวณตัวอาคารนะคะ ด้านอาคารสถานที่เพื่อที่จะป้องกันให้นักเรียนเนี่ยมีความปลอดภัยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย
ครับ
อาคารห้องเรียนเนี่ยจะไม่มีลูกกรงหรือเหล็กดัดหรืออะไรป้องกัน แล้วลิงก็เข้ามา ก็จะมารบกวนเวลานักเรียนเรียนหนังสือมาแย่งสมุด แย่งอาหารแย่งขนมอย่างเงี้ยค่ะ
นั่งเรียนอยู่ก็แย่ง
ค่ะ มาเอาอุปกรณ์การแปรงฟัน อุปกรณ์เครื่องเขียน นะคะ แล้วถ้าเขาเข้ามาได้เขาก็จะทำลายแบบ สิ่งของข้าวของอย่างบอร์ดที่เราจัดไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะดึงฉีกขาดไปทั้งหมดเลย ทางโรงเรียนก็เลยป้องกันทางด้านอาคารสถานที่ก็มีการทำตะแกรงรอบ อาคารนะคะ ส่วนด้านอื่นๆนะคะ อย่างเช่น เวลาที่นักเรียนออกไปเล่นข้างนอกนะคะ เราก็จะมีการสอนนักเรียนให้รู้วิธีการป้องกันเวลาที่ลิงเขามา ก็คือจะไม่ให้นำอาหารออกไปทานข้างนอกนะคะ แล้วก็ไม่ให้ทำร้ายลิงก่อน เพราะถ้าเกิดเราทำร้ายลิงเขาก็จะทำร้ายเราตอบกลับมาเหมือนเดิม เด็กๆที่นี่ก็จะรู้จักวิธีการป้องกันตนเองจากลิงอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ถ้าเราตรงนี้เราให้เด็กอยู่ตรงไหนได้
อะไรนะคะ
ให้โรงเรียนอยู่กับลิงยังไงได้
อ๋อก็ให้อยู่ได้ก็คือในบริเวณโรงเรียนเนี่ยเราจะจำกัดเรื่องของการให้อาหารก็คือจะไม่ให้อาหารในบริเวณโรงเรียนจะมีการ ประชาสัมพันธ์กับนักเรียนว่าไม่ให้อาหารในบริเวณนี้แต่จะมีจุดที่ให้อาหารก็คือตรงเกาะลิงนะคะเพื่อฝึกนิสัยของเขาให้รู้ว่าถ้ามีอาหารตรงนั้นก็คือให้ลิงไปทานตรงนั้นนะคะแล้วก็ ก็อยู่ร่วมกันได้ก็เด็กก็บอกนักเรียนเรื่องของการทำร้ายลิง เรื่องของ การไปเล่นกับลิงอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามที่จะ ป้องกันไม่ให้เด็กไป ทำร้ายลิงค่ะ
เราเห็นเด็กนักเรียนนั้นก่อนหน้านั้นถ้าเราไม่ล้อมลิงเด็กเคยจะกัด
เคยมีแค่ประมาณ1 ถึง 2 ครั้งค่ะเกิดจากการที่เด็กไปแหย่ลิงก่อน แล้วลิงก็เกิดความโมโหก็จะกัดค่ะ
อ๋อเราก็สอนเด็กว่าไม่ให้ไปอยู่
ค่ะใช่เด็กๆก็จะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราไม่ไปแหย่ยิงไม่ไปแหย่ลิงอะค่ะ ไม่ทำร้ายลิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลิงก็แล้วก็เรื่องของการพกอาหารการถืออาหารออกไปทานนอกอาคารตามจุดต่างๆเขาก็จะต้องระมัดระวังค่ะ
เวลาเขาเดินเข้ามาจากโรงเรียนเนี่ยต้องให้เขารัดกุมเกี่ยวเรื่องของ
ใช่ค่ะเด็กๆต้องรัดกุมเรื่องของของ ถ้ามีถุงหิ้วห้อยเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะลิงเขาก็จะเห็นแล้วก็เป็นจุดสนใจเขาก็จะมาแย่งของได้อย่างเช่นในช่วงเช้าและช่วงเย็นที่ผู้ปกครองมารับส่งนักเรียนเนี่ยเราก็จะให้ผู้ปกครองรับส่งนักเรียนตรงประตูตรงนี้เลยทางเข้านี้เลยเพื่อป้องกันเวลาที่นักเรียนมาโรงเรียนด้วยตัวเองเนี่ยป้องกันการที่ลิงจะแย่งของตอนทางเข้าอะค่ะ ก็ให้ส่งข้างในตัวอาคารที่มีตะแกรงล้อมรอบเลยค่ะ
อ๋อเข้ามาส่งข้างในเลย
ใช่ค่ะเข้ามาส่งด้านในเลยก็จะมีคุณครูเวรรอรับอะค่ะ
ก่อนหน้านั้นน่ะลิงเยอะไหม
ก็เยอะค่ะมีประมาณเกือบพันตัวค่ะ
และตอนนี้เนี่ยขยายเพิ่ม
มีขยายเพิ่มขึ้นค่ะ
เหตุผลที่ขยายขึ้นเพราะว่าเขา
เพราะว่าระยะสืบพันธุ์น่าจะสั้นนะคะ แล้วก็มีการมาทำหมันอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณปี63ครั้งนั้นทำไปประมาณ200ตัวนะคะ
ใช้ได้ไหม
ก็
อยู่
อยู่ <laughs> น่าจะอยู่ไม่ได้นะคะเพราะว่าลิงที่ยังไม่ได้ทำหมันก็มีปริมาณที่เยอะขึ้น
ขยายพันธุ์
ค่ะขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาทำพิธีลิงทำหมันอะไร
ยังไม่มีค่ะแต่ องค์การบริหารส่วนตำบลหันสังอะค่ะก็มีการจัดทำแผนพัฒนาเพื่อที่จะทำหมันลิงในอนาคต ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็มีการทำแผนมีการประชุมร่วมกันกับหน่วยงาน ในชุมชนเนี่ยค่ะว่าจะมีการวางแผนทำหมันลิงอยู่ค่ะ
คือตอนนี้วางแผนแล้ว
ใช่ค่ะมีการวางแผนแล้วค่ะกับร่วมกับอบตแล้วก็หมู่บ้าน ค่ะ
แล้วตอนนี้เห็นว่าลูกลิงเยอะมากครับผม
ใช่ค่ะเริ่มเยอะขึ้นเกิดจากไม่ได้ทำหมันลิงค่ะ
เหตุจากเพราะว่าไม่ได้ทำ
แล้วก็มีการขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ยที่ตั้งแต่63
น่าจะประมาณ2 ปีได้ค่ะ2 ปีค่ะ
ปี ประมาณ 3 ปี
ตั้งแต่ช่วงโควิดค่ะ
ขึ้นมาเยอะไหมตอนนี้ลูกลิงขึ้นมาเยอะ
ขึ้นมาเยอะเยอะเหมือนกันค่ะ
กี่ร้อยตัวได้
น่าจะประมาณ200ตัวได้มั้งคะ
แต่ก็ตอนนี้ทำโครงการแล้ว
ค่ะมีการทำวางแผนพัฒนาร่วมกันกับอบตแล้วค่ะ
แล้วครับหนูกลัวลิงไหมลูก
กลัวค่ะ
ครับเขามาทำอะไรมั่ง
ก็มาแย่งของที่โรงเรียนทำแบบว่า แย่งของพวกน้ำไปค่ะ
แล้วเราทำไงลูก
ก็วิ่งก็พอเห็นหนูไม่กล้าสู้ไงก็เลยวิ่งไปบอกครูค่ะ
เหรอ อ๋อแล้วมาวิ่งเข้ามาในนี้ไหม
ค่ะ
ต้องมาหลบอ่ะ
ก็ถ้าตัวไหนแบบว่าไม่ กัดจะกัดอ่ะก็เลยต้องวิ่ง หลบค่ะ
แล้วดีไหมโรงเรียนล้อมรั้วเงี้ย
ดีค่ะ
ดียังไงลูกไหนลองเล่าฟัง ไม่ให้ลิงเข้ามา
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องแบบเจ้าเจ้าไม่ต้องไปบอกครูอะไร
ถ้าเกิดเราไม่ล้อมรั้วเนี่ยนั่งอยู่ลิงมาหยิบอะไรเราไปไหม
หยิบค่ะ
หยิบอะไรไปบ้างลูก
ก็ถ้ามาเรียนข้างนอกก็เขาก็จะแย่งปากกาไปพวกหนังสือไปค่ะ
กลัวด้วย แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ค่ะ
เพราะอะไรลูกเขาทำอะไร
เขาทำรั้วค่ะ
ทำรั้วแล้ว
ค่ะ
โอเคลูก
ค่ะ
หมันนะหรือจะทำหมันยังไงฮะ
คือเรื่องของการ เติบโตของฝูงลิงเนี่ยผมมองว่าเป็นธรรมชาติ
ครับ
และเขาอะอยู่มาก่อนอยู่มาหลายชั่วอายุคนแล้ว ดังนั้นเนี่ยในการอยู่ร่วมกันระหว่างลิงกับคนในชุมชนแห่งเนี้ย ผมมองว่าการเพิ่มของฝูงลิงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติ แต่ในความเป็นธรรมชาติณปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่เนี่ย น้อยลง เพราะมีคนเนี่ย เกิดขึ้นมากหมู่บ้านเนี่ยเริ่มไปแย่งที่อยู่ของลิง ถูกไหมฮะ
ครับ
และเสร็จแล้วเนี่ย ในการดำเนินการที่จะในอบตเนี่ยที่เราสามารถทำได้คือหนึ่งเราก็ประสานไปยังกรมอุทยานนะครับ แล้วก็จัดสรรเรื่องของจัดเตรียมเรื่องของงบประมาณเอาไว้ทำหมันลิงนะครับ ทุกปี นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยที่จะแก้ปัญหาได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือ ความเดือดร้อนของลิง
อืม
ลิงเขาเดือดร้อนก่อนที่เขาเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะเขาเดือดร้อน เดือดร้อนคือเขาไม่มีอาหารกิน นะมีแต่น้อยไม่เพียงพอกับจำนวน
ก็เลยไปกวนชาวบ้าน
เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกไปหานอกพื้นที่ที่เขาเคยอยู่ นะครับ นะนี่ก็เป็น เบื้องต้นที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือและดูแลได้นะครับ
ส่วนเรื่องการทำหมันนะครับ
เรื่องการทำหมันเราก็ตั้งงบประมาณอยู่ ครับทุกปีทุกปี
อืม
นะครับในแต่ละปีก็จะมีการทำหมันอยู่ประมาณถึง 200 100 ถึง
อืม
200 ตัว
ตอนนี้ก่อนนั้นประมาณกี่ตัวครับตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมา
แต่เดิมเลยเนี่ยตอนที่ผม มันน่าจะอยู่ไม่เกิน300แต่ณปัจจุบันนะครับ
ตอนเดิมอะนะ
น่าจะอยู่ประมาณ 600ตอนนี้น่าประมาณ 600ไม่เกินพัน
ตอนนี้นะ ไม่เกินพัน ครับ
คือลิงในตำบลเนี่ยมีลิงที่เป็น พันธุ์เดียวกันเนี่ยอยู่2แห่ง ก็ฝากด้วยนะครับก็มีที่วัดไก่แล้วก็ที่วัดทัดสัง ซึ่งลิงทั้งสองฝูงเนี่ย สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั้งสองแห่งแหละ นะครับ นะก็ ในส่วนอะไรที่อบต.ช่วยเหลือได้เนี่ยเราไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วเราก็ดำเนินการอยู่แล้วครับ
เห็นบอกว่าเคยก่อนๆก็เคยทำแบบ ทำหมันมาตลอดแต่ขาดไป2-3
ครับ
ปีเลยตอนเนี้ย
มัน
กี่ปีแล้วฮะ
เพิ่งมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการขาดไม่ขาดหรอกที่ลิงเป็นอย่างเงี้ย ผมมองว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การทำหมันหรือไม่ทำหมัน ปัญหาคือลิงไม่มีอะไรกิน
ก็เลยเยอะ
นี่คือปัญหา
ครับ
ลิงเยอะลิงอะไรไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวที่ว่าลิงไม่มีอะไรจะกิน
แล้วตอนนี้เป็นยังไงครับ
ตอนนี้นะฮะหลังจากผมเข้ามาเนี่ยตอนนี้ผมกำลัง ดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งเป็นซึ่งที่ลิงอยู่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวผมก็จะมาต่อยอดตรงที่ทางอบจ.เนี่ยมาสร้างเป็นภูเขาจำลองไว้มีน้ำตกให้ลิงเนี่ยเล่นได้แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวชมได้
ครับ
ทีนี้เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะนำอาหารเนี่ยมาช่วยเลี้ยงลิง
ครับ
มันก็จะลดภาระทางวัดซึ่งแต่เดิมเนี่ยทางวัด จะต้องหามาโดยตลอด แต่ในช่วงที่ผมดำรงตำแหน่งเนี่ยผมก็จะ จัดสรรงบประมาณให้
คือตอนนี้เมื่อก่อนพี่ก็ออกจากตำแหน่งไปลาออก
ลาออก
แล้วตอนนี้เพิ่งมาเป็นได้ประมาณ5-6 เดือน 4 เดือน
ประมาณ นั่นเนี่ยประมาณ 6-7 เดือนละ
ก็จะมาเริ่มทำใหม่
ก็มาฟื้นฟูตรงนี้นะครับไงก็ ฝาก
ครับ
นะทางสื่อ ทุกช่องทุกรายการทุกช่องทางอ่ะ ช่วยกันโปรโมทซึ่งในอดีตเนี่ยก็มีการช่วยเหลือเรื่องนี้อยู่
เมื่อก่อนเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ มีขึ้นทะเบียนททท.ครับที่วัดไก่
แต่ตอนนี้เป็นไง
ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่แต่เพียงแต่ว่า มันไม่ได้มีการดูแลเรื่องบริหารจัดการ นะครับเดี๋ยวพอผมเข้ามาได้หน่อยผมก็มาดูแลเรื่องความสะอาดแล้วตอนนี้ก็เริ่มสะอาดเราก็ช่วยดูแลบริเวณวัดบริเวณที่ลิงอยู่บริเวณจุดที่เขา นักท่องเที่ยวมาให้อาหารนะครับก็แล้วก็ ซ่อมแซมเรื่องของ น้ำตก
ครับ
นะตอนนี้เมื่อวานนี้ช่างก็เข้าไปทำอยู่ ครับ
ครับผมแล้วอยากฝากคนที่ผ่านไปผ่านมานักท่องเที่ยวอะไรอย่างไรไว้บ้าง
ครับก็เรื่องของ สิ่งที่เราจะฝากนะครับ นอกเหนือจากชุมชนจะดูแลลิงได้อย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่ได้ นะครับ ก็ต้องใช้กำลังแรงศรัทธาความเมตตาจากคนทั่วไปนะครับ ที่รักสัตว์รักลิงนะครับ มาท่องเที่ยวบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างอยุธยาเราเนี่ยมีสถานท่องเที่ยวเยอะนะครับ ผ่านมาก็อยากให้เลยมาเที่ยวที่นี่ แล้วก็ มาอุดหนุนอาหารลิงที่มีอยู่ หรือว่านำมาจาก ที่อื่นนะครับ เอาเข้ามา ให้ทางวัดไว้ เดี๋ยวทางวัดจะจัดการช่วยเลี้ยงลิงให้
ที่ไหน
ที่เอาไว้ที่วัดนะครับ
ไก่
เดี๋ยวผมจะตั้งศูนย์
วัดอะไร
วัดไก่ครับ
ให้เขารออย่าเราอย่าไปรอเขา กิจกรรมไม่พอ
เดี๋ยวมันมาหาเรา เออให้